สวัสดีครับ พี่ฟลุค Edvoy by I E C Abroad Thailand นะครับ วันนี้ Edvoy on Tour ของเราพามานอกเมืองนิดนึงเลยถึง New Jersey นะครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่บน Uber และเรากำลังเดินทางไป Drew University ที่อยู่ในเมือง Madison กันครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าตึกของ Into Drew University กันแล้วนะครับ ตึกนี้นะฮะจะสำหรับน้องๆที่เข้าเรียนผ่านโปรแกรม Pathway หรือ International Year One นั่นเองนะครับกับทาง Into ก็จะมีคลาสเรียน เอ อี หรือ Academic English กันที่นี่เลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ของ Into แล้วนะครับเขาชื่อว่าโทนี่เดี๋ยวเขาจะพาเราไปทัวร์ campus กันนะครับผมเรากำลังจะเดินไปที่ตึกแรกกันแล้วนะครับก็ข้ามถนนกันนิดนึงเพราะว่าตึกของ Into Drew เนี่ยเขาก็จะอยู่ห่างออกมาจาก campus ประมาณไม่เกิน สอง นาทีครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศรอบๆดีมากเลยนะครับก็เป็นสีเขียวร่มรื่นอากาศดีมากเลยครับวันนี้ มาถึงตึกแรกกันแล้วนะครับ ตึกนี้จะชื่อว่า Dorothy Young Center for the Arts นะครับ เป็นตึกเรียนสำหรับน้องๆปริญญาตรีสายอาร์ตนั่นเองครับ ก็ภายในตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็คือเข้ามารู้เลยว่าเป็นตึกของสายอาร์ตแน่นอน ตรงนี้ก็มีรูปปั้นด้วยสวยงามเลย ซึ่งนอกจากสายอาร์ตแล้วนะครับ ที่นี่ก็เป็นด้านของดนตรีด้วยมีทั้ง Theater Art และก็ Music เลยนะครับ และที่นี่นะครับก็ยังมีห้อง concert hall ด้วยครับ ศิลปินต่างๆเนี่ยก็เข้ามาใช้ห้องนี้ในการแสดงโชว์ มีวงออเคสตราก็มาโชว์เช่นกันครับ แล้วก็นี่เลยบอร์ดตรงนี้จะมีเทปติดอยู่ว่ามีศิลปินท่านไหนที่เคยมาอัดเสียงหรือมาแสดงโชว์ที่นี่ด้วยครับ จริงๆน้องๆไม่จำเป็นต้องเรียน major เกี่ยวกับอาร์ตครับ ก็สามารถเข้ามาใช้ห้องหรือเข้ามาเยี่ยมชมได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องของ Painting แล้วนะครับสำหรับคลาสเรียนเนี่ยน้องๆก็จะมีชั้นวางเป็นชื่อของตัวเองเลย จะได้ไม่ปะปนหรือสลับกับคนอื่นครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบข้างทางเดินนะครับ จะเป็นผลงานของน้องๆนักเรียนที่มาจาก Painting Course ประดับตกแต่งสวยงามเลยครับผม จริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมีอ่าเป็น Gone Gallery นะครับที่จะเป็นงานจัดแสดงโชว์ Professional Artist ครับอ่าในแต่ละเดือนหรือแต่ละเทอมก็จะมีศิลปินที่มาจัดแสดงโชว์เรื่อยๆเลยครับ เรากำลังเดินทางออกแล้วนะครับเขาตกแต่งสวยงามเลยนะครับสายอาร์ตตัวจริงเลย ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากตึกแล้วนะครับกำลังจะเดินไปดูหอพักของนักเรียนกันนะครับบรรยากาศทางเดินรอบข้างสวยงามมากเลยนะครับก็ที่เนี่ยเรียกได้เป็น Forest Campus เลยก็ว่าได้ครับและทางเดินที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือในช่วงรับปริญญาเนี่ยเขาจะปูเป็นพรมแดงให้น้องๆได้เดินกันอีกด้วยครับก็ตึกเหล่านี้ทั้ง สาม ตึกที่เราเห็นกันด้านหน้าก็คือจะเป็นหอพักนักเรียนนะครับเนื่องจากนักเรียนที่นี่เป็นนักเรียนปริญญาตรีกันส่วนใหญ่ครับก็เลยจะอยู่หอในกันครับผมบรรยากาศข้างในก็ค่อนข้างเงียบสงบเลยค่อนข้างกว้างด้วยครับมีพื้นที่ให้น้องๆพักผ่อนกันเยอะแยะเลยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างห้องนะครับสำหรับ double room สองคนครับผมก็จะมีเตียงอุปกรณ์การนอนโต๊ะอ่านหนังสือชั้นวางของและตู้เสื้อผ้าส่วนตัวให้ด้วยครับจริงๆน้องๆสามารถเช่าตู้เย็นหรือไมโครเวฟได้ด้วยครับก็คือเช่าเป็นเทอมได้เลยแล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินไปที่ Recreation Center หรือว่าจิมกันต่อเลยครับผมเปิดเข้ามาก็เจอหมีเลยนะครับก็เป็นมัสคอตของที่นี่นั่นเองนะครับและเขาใช้ชื่อว่า Drew Ranger สำหรับทีมกีฬานะครับก็จะมีทั้ง soccer baseball basketball ครับวอลเลย์บอลแล้วก็อีกหลายประเภทเลยฮะในนี้ก็จะมีห้องโยคะอีกด้วยครับ ก็คือจิมที่นี่ค่อนข้างใหญ่โตเลยครับมีอุปกรณ์ครบครันเลย ซึ่งตอนนี้เขาได้มีการอ่า renovate ทำใหม่ด้วย คุณโทนี่บอกว่าเขาได้ขยายแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มทาสีใหม่ด้วยครับ เดินเข้ามาอีกหน่อยนะครับแล้วก็จะเจอห้องฟิตเนสอีกห้องหนึ่งเลยนะครับก็จะมีทั้งชั้นล่างและชั้นบนเลยครับอุปกรณ์ครบแน่นอนครับทางนี้ก็จะเป็น track สนามขนาดใหญ่นะครับก็จะมีกั้นๆไว้เป็นโซนแบบนี้เลยครับถ้าสมมติว่าเขาจัดกีฬาใหญ่เนี่ยก็จะสามารถเอาที่กั้นออกได้เลยฮะตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่ Dining Hall กันแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นคลาสเช้า เป็นคาบเกี่ยวระหว่างคลาสบ่าย ก็คือนักเรียนจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ Dining Hall ที่นี่นะครับก็จะค่อนข้างกว้างเลย ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยเป็น Hispanic Heritage Month นะครับ ก็จะมีการตกแต่งเล็กน้อยครับผม อย่างใน Dining Hall เนี่ยก็จะมีอาหารหลากหลายเชื้อชาติเลยครับ มีทั้งของคาวของหวาน แล้วก็มีตู้กดน้ำอัดลมด้วยนะครับที่อยู่ทางโน้น ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงที่ Book Store กันแล้วนะครับ ก็มีทั้ง Merchandise หนังสือ Textbook ขายด้วยครับเนี่ยครับเรากำลังจะเดินไปห้องสมุดกันแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนพอดีเลยครับ จะมีนักเรียนกำลังเดินไป Dining Hall หรือกำลังเดินกลับหอกันนั่นเองนะครับ ห้องสมุดที่นี่นะครับก็กว้างเลยมีหนังสือมากมายเลย แล้วก็มีรวมถึงมีห้อง Center for Academic Excellence ด้วยนะครับ ก็เป็นที่ใช้สำหรับ Mentoring หรือ Tutoring นั่นเองนะครับ น้องๆสามารถทำนัดเข้ามาเพื่อปรึกษาการทำการบ้านหรือ assignment ต่างๆ ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Student Lounge นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ให้น้องๆ มานั่งทำ assignment กันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ตึก Science กันแล้วนะครับ ก็บรรยากาศภายในจะค่อนข้างเงียบนิดนึง เพราะว่าน้องๆ ยังเรียนกันอยู่ในคลาสนั่นเองครับ ตึกนี้ก็จะเป็น lab ของน้องๆ สายวิทย์นั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อมูลงานวิจัยต่างๆ ติดไว้บริเวณ hallway เลยครับ อย่างน้องๆ สายวิทย์หรือวิศวะที่นี่เนี่ยเขามี Dual Degree โปรแกรมด้วยนะครับ ก็คือเรียน สาม ปีที่ Drew University แล้วก็ transfer ไปต่อ Top U อย่าง Columbia เอ็น วาย ยู หรือ Boston University นั่นเองครับ เรียกได้ว่าถ้าอยากเรียนต่อ Top U นะครับ ก็คือสามารถมาเรียนที่นี่ก่อนได้เช่นกันนะครับ เพราะที่เนี่ยรับผล จี อี ดี ในการเข้าเรียนด้วยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง Chemistry Lab นะครับ ก็คือมีหลายห้องทีเดียวเลย และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดงานวิจัยครับ ซึ่งงานวิจัยครั้งนี้เขาได้บอกว่ามีนักเรียนไทยเข้าร่วมด้วยนะครับ ก็นี่เลยครับชื่อน้องลริสาอยู่บนบอร์ดเลยครับ แล้วเราก็ได้ทัวร์ campus เบื้องต้นกันจบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้คุณโทนี่จะพาเรากลับไปที่ตึกของ Into Drew กันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนของตึก Into Drew นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งของคลาสเรียน เอ อี แล้วก็เป็นในส่วนของห้องของเจ้าหน้าที่ของ Into ครับ ตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของ Into เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แอบกระซิบน้องๆที่มาเรียนที่นี่เนาะอ่าแล้วต้องการทำงาน on campus ไม่ต้องห่วงเลย ที่นี่เขาบอกว่าเขามี support แน่นอน และตอนนี้พี่ก็ขอจบคลิป New Jersey Part หนึ่ง กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อ Part สอง กันที่ไหนรอติดตามกันได้เลยครับ บ๊ายบาย